เอาละ bro go
เดี๋ยวมันจะโก้ด้วยเขาใส่ซิงเล่นใหม่ ไม่ช้า
เล่นหมดปกติ15ตัวเรามากัน3ตัวอีกแล้ว
เต้าดงก็เต้าดงก็เต้าเป็นไงดงก็เต้าไปดีดงก็เต้าแน่
ใครไม่มีซิมไหมนี่วะ ใครมีซิมนี่วะครัว
อีโซเก อ๋อ
ไม่มีซิมยา
โหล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 
เพียง
เราไม่เอาบัตรฆาตกรมาทั้งสามคนเลยวะ
ใครเปิดเพลงวะ ชมพูชมพู
อร่อยมาม่ามันโคตรอร่อยเลย เผ็ดเท่
เห็นศพแล้วว่ะ สีน้ำตาลว่ะ สีน้ำตาล
เค้กกูอยู่ไหนวะ
สีน้ำตาล
น้ำตาลกู
ไม่ไร
สีน้ำตาลมึงอย่ามามั่ว
ก็มาเมงคือเคตัวซุเก้วิ่งตามกูอยู่
งไป
เนี่ยไอเนี่ย
ถึงแม้
ไอ้นี่มันสีไอ้นั่นพุทรา
แปสีน้ำเงินแป
ผู้สา
ทุกคนผมเจอสีน้ำเงินไล่ตามผม สีน้ำเงินเกือบ
เจอจาก
แล้ว
ที่ฉันหลงเรือเรื่องกัน
บาง เขาก็เดินตามบ้างก็มีนะเราก็เคยโดน
ใจที่คิดถึงรักเธอเสมอ
มันอาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ได้
สี เอาสีอะไรกันแน่วะ
ไปโจ๊กเกอร์สีน้ำเงินไปโจ๊กเกอร์
เจอแบบนั้นเออ
ออกไปไล่ เพื่อนกัน
เอ้ย เวลาที่แกไปคุยกับใครนี่กันนั้นก็บอกเลย
ออกไปเล่นเกมอื่น
โย
อ้างพี่น้อง
โย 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 โย
ผม
โย
สีพุทราใช่ไหมเนี่ย
ฉันอยากให้ใครมาฟังมันนั่นเองดวงดาวที่สุดลงมาจากบนฟ้า
โย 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 โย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 
ทุกวันเลย
ปิดประตูก่อน
ใครมันมาโยโยโย
สีชมพูมันมากอ่ะไอคนที่ชื่อว่าที่กากอะมันมากมันมาก ควายยังไม่เอาเลยนะเราว่า
ไอ้สีน้ำเงิน
ไอ้นี่มันร้อนหรือเปล่าวะ <laughs> คุยคนเดียวอ่ะ
3 8 5 1 บวก 1
ฟังคนหนึ่ง อ้าว
จบเลยวะ
ได้ 2 2 บวก 2ได้
สี่สามบวกสามได้ห้า
4
ไอ้พุทราเป็น
อุ้ยเน็ตเล่นไม่ได้
อ๋อ
ไปวางระเบิดเลย
โอ้กดทำไมวะ
อะไร
เราจะกดปุ่มทำอะไรพอได้วะ
ที่ฉันคิดถึงเธอจริง
เราไม่รู้
คุณพุ่งติด
กดทำไมของมันวะงงเว้ย
ผมเป็น spy ครับผม
พอมีเพื่อนส่งมันเรื่องอะไรจริงๆทนไม่ได้ พูดมากว่ะ
ผมเป็น spy ผมเป็น spy
ไอชิพุซาง่ายมากไอตัวแฝงอะไรนี่
เป็น spy
ทำไมชาร์จแบตไม่เข้าเหรอ
อย่าพูดซิ
เดี๋ยวซากุระซากุระ
เสียงเกมหายว่ะ
กดอีกแหละ
อะไรนะ
อะไรกันนักหนาวะ
เข้ายัง ชาร์จไว้ก่อนก็ได้เต็มก็โทรมา
ขาวเลยขาวไปโหวตสีขาวเลย
มึงหมดอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ยมันกูทำ quest ได้ไหมเนี่ย
เออจะกดอะไรนักหนาสีดำเอาดำออกไป
กูวิ่งไปถึง quest
ก็กดอีกแหละ
เลยถ้ากดแบบเนี้ย
กูจะวิ่งถึง
ไอ้ขาวเป็น spy
quest อยู่แล้ว ไอ้เหี้ย จะวิ่งถึง quest อยู่แล้ว
โอ้เธอจะโหวตมัน
โหวตไม่ได้ เดี๋ยวกูไม่ทำ quest แล้ว
ขาวขาวออกเลยงั้นอะขาวออกเลย
ไอ้ขาวแปลงร่างต่อหน้าเลยขาวเป็น spy
ไอ้ขาวเป็นโจ๊กหรือเปล่าแล้วตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าใครเป็นโจ๊กเกอร์อะ
ชาร์จแบตไม่ได้วิ่งมากดให้โทรมาก็ได้ครับเดี๋ยวแบตหมด
ช่างแม่งดิ
มันอาจจะร้องเพลงป่วนก็ได้
โจ๊กก็ช่างดิ
ที่ควรโหวตออกไป
โจ๊กจะได้รีบจบ
จะได้รีบจบ
ไอ้เหี้ย
โหวตผมทุกคนโหวตผม
หัวขาวแล้วเนี่ยเน็ตมันไปไม่ไป
ขาวแหละ
ดูนิ่ง สีฟ้าเป็น
โอ้ย โหวตอยู่ได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยอึง
มึงเรียกโบหน่อยเฮ้อะมึงลีลาจังวะ
เออเมื่อไหร่คุณจะโหวตคะถ้าคุณไม่โหวตเอาออกแม่งนะคะนี่เลย
กูเป็นเอ้าโหวตกูดิ
ไอ้พวก
เปิดมันเปิดเพลงทำไมวะ
ฮะ
เล่นเกมมันก็เล่นเกมดิเออ
เน็ตช้า ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำ quest สักทีเลยโอ้ กูชักจะลำมันไส้แล้ว quest ก็ไม่ได้ทำ
ในตานี้ไม่น่าเล่นเลยว่ะตานี้
เออ
My name is Jeff.
ฮัลโหล โอ้ย quest น้ำมันมี
ตายไข่ดำอ่ะ
โอ้
กูยังไม่ถึงไหนเลยเขาจะโหวตอยู่แล้ว
อยากตาย
โอเคไหม
ทีมเราอยู่สีอะไรนะ
ผมคิดว่าไอ้
เขาจะโหวตกันอีกรอบหนึ่งแล้วกูยัง
สีฟ้าไปเพราะไอ้สีฟ้า
ไม่ได้เล่นเลย
ไปฆ่าผม
พูดมั่ว
โอ้ยเธอฟังเรานะ
ก็ว่าเอาไอ้นี่ไอ้นี่ออกไหมพุทราออกไหม
เธอฟังเรานะ ว่ามันมีคนอะที่เป็นโจ๊กเกอร์อะบางคนอาจจะโกหกว่าเป็นโจ๊กเกอร์ก็บ้างก็มี
ไอ้พุทรานั่นแหละ ไอ้
ลองเอาพุทราออกสงสัยพุทราว่ะ ลองโหวตพุทราดิ สงสัยพุทรา
เอ้ยเกมนี้ไม่น่าเล่นเลย เดี๋ยวก็โบยโน่นเดี๋ยวก็โบยนี่
แม่ผมน้ำตาลมันโหวตมั่วเราอยู่สีอะไร
กูโหวตแล้วกูโหวตแล้วทำไมไม่ให้โหวต
มันแม่นพ่อของด่าแม่ด่าพ่อเลยเหรอ
สีอะไรนะ ชม อะไรไม่รู้ที่ห้องสื่อสาร
ฮะ ด่าแม่ด่าพ่อเลยเหรอรายงาน
มันไม่มีใครมีซิมอ่ะ
ว่าพูดคำหยาบทำไมวะ ไม่ต้องด่าพ่อกันด้วยวะ
ไอ้กิ๊บปุ๊บอะไร น้ำตาลอ่ะ
เออเอามึงอะไรออก
ไม่ต้องด่าพ่อกันวะ เล่นเลยเว้ย
ตามมา ไอ้สีแดงตามมานี่ตามมาที่
โบยนู่นเดี๋ยวก็โบยนี่เดี๋ยวก็โบยนู่นโบยนี่โบยนู่นโบยนี่ไอ้เหี้ยเอ้ย เกมไม่น่าเล่นเลย
เน็ตกูเล่นไม่ได้ ต้องเอา
VPN น่ะ
ไม่มีซิม
quest กูจะเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ย sniper ไอ้สัตว์แม่ง
ไปยิง
มันคือเมือพี่มุ้ง
ไอ้ซากุระนั่นไง
ไอ้สุกระไอ้ควายคือเมื่อผาพอ อ้าว
อ้าวไอ้น้ำเงินไอ้ซัด
ไอ้น้ำเงินไอ้น้ำเงิน
ไอ้เฮีย
ฮะ
แม่งกำลังจะ quest เสร็จเลยแม่ง
ฮะฮะฮะ
ไอ้น้ำเงิน
สีเขียวเข้มออกไปเราอยู่ในท้อง
อะไร
ฮะ
ไม่
ปิดไมค์ให้ไหม
ไม่ใช
ถ้าเสี่ยงดัง
ไม่ใช่
ไอ้สีน้ำเงิน
สีเขียวเข้มเป็นมันคือเราอยู่ในท้องของสีซากุระแล้วไอ้เขียวเข้มมันก็มา
พูดดีๆดีเขาไม่ได้ พูดกับเธอนะเมื่อกี้
กูก็อยู่ในท้องสีซากุระไอ้เหี้ยกูก็อยู่ในท้องมึงอะอยู่ไหนกูไม่เห็นมึง ไอ้น้ำเงินมันไอ้น้ำเงินมันไปสีน้ำตาลไอ้เหี้ย
เออน้ำเงินออกไปเลย
เอามึงโหวตกูมาดิโหวตกูมามึงโหวตกูมาดิมึงโหวตกูมาไอ้เหี้ยจบเกมมึงเจอกู
ปล่อยไปเลย
กูพูดแค่นี้จบเกมมึงเจอกูด่าเย็ดแม่มึงอะ โหวตตัวเองเลยเอ้า
อยากแพ้มันก็เล่นอย่างเงี้ยอยากแพ้มึงเล่นเล่นเล่นไป
มึงอยากแพ้เองนะมึงอยากแพ้เองนะ ไอ้เหี้ยไอ้แม่งอีกลี
<laughs>
เหี้ย แม่งทำเป็นเสียงกระเดะไอ้สัส
น่ารักจุงเบยเสียงมึงอ่ะ
กูแฮกหาข้อมูลไปถึงกูจะแฮกข้อมูลไป
เดี๋ยวไปเอา
หาบ้านมึงให้เจอเลยอ่ะ
โทรศัพท์ไปทวงปืนนี่ก่อน
มึงเจอกู
กดตัวน้ำเงิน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 
มึงโดนแน่
เอาน้ำเงิน
ของกูมันยังบ่ได้ของกูมันออก
ไม่สนนะยิงแม่งให้ตายไปก่อนนะ สมน้ำหน้าไอ้ควาย
เฮ้ยรองเท้ากูหายไปเถอะ
สมน้ำหน้า ไอ้โง่ กูไม่ยิงฆาตกรหรอกกูยิงมึงนี่แหละ ไอ้โง่อีดอก อีควาย ไอ้มึงอ่ะ อีแม่กะลีพ่อเก จำไว้นะไอ้ควาย อีสันดานหมอ มึงจำไว้เลยนะอีดอกมึงจำไว้ โอ๊ยอ๋อสมองเต็มสงสัยอีโง่
น้ำเงินปลาส้มแล้ว
อีโง่ ไอ้เหี้ย อีโง่อีโง่ อีโง่อีสมองควาย เออสวยฆาตกรชนะสวย กูรู้อยู่แล้วใครเป็นฆาตกรอ่ะกูรู้อยู่แล้วใครเป็นฆาตกร
บอกอย่างนี้แล้วบอกไม่ยอมฟังก็อย่างนี้แหละ นะบอกไม่ยอมฟังก็อย่างนี้แหละนะฆาตกรก็แพ้ไปฆาตกรแพ้ไป
เหี้ยอ่อนพ่อมึงอ่ะ เหี้ยอ่อนพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูเขียวเข้มไอ้สัตว์อีดอกทอง
ฆาตกรก็ชนะไปลูกเรือก็แพ้ไป
อีกะลีอีควายอีโง่
บอกไม่ยอมฟังก็อย่างนี้เลย
ไอ้สัตว์ แบบเละแม่มึงอ่ะ
โอเคบ๊ายบายจ้าคนดูคลิปนี้เดือดเลยคลิปนี้เดือดเดือดเดือดใจเลย
อี